มันมันมันได้ครับมันมีกระดันเอาเนาะ
แล้วก็เอาน้ำให้แกดู ข้อแห้งเมื่อ
นะครับแต่เขาคงพอดีเล่นปะ
ได้สติ๊กเกอร์วะ
เบิร์ดครับเบิร์ด ตัวที่หลายครับ
เบิ่งคลิปจะอยู่มื้อเช้านี่
ครับผม แมนครับ
กนิกานี่ช่อง KANNIKA ช่องเอียวลันทุ่งคุณ
ใส่แท็กเราป่ะครับเนี่ย เอาขึ้นขึ้น ไปเบิ้งหุ่นกันครับบัดเนี่ย
ไปแล้ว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 
เอาครับผู้ชมครับขึ้นแล้วครับ โอ้ โรเบกเรา นี่ฮะเสียง ดีใจนะ เสียงโห่เสียงแห่กันนะฮะ เป็นพลังเสียงดีใจ ที่เครื่องจักรสามารถที่จะขึ้นมา บนหล่มได้นะฮะ ตัวนี้ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าดินสมอช้าง ก็คือมันหล่มมันน่วมเนี่ยนะครับ แหมตั้งแต่เมื่อวานนะ คันนี้ มาช่วยสามีครับแต่ว่าตกหล่มเอง โกเบรุ่นสิบนะนะฮะ สูตรสำเร็จไม่มีครับ อยู่ที่การพลิกแพลงแต่ว่าต้นไม้ขอนไม้นี่ต้องมีนะ ต้องมีการรองการดึง ไม่งั้นนี่จะจมฮะ อ่ะยังขึ้นไม่หมดครับยังรอกันอยู่ ใช้เป็นสลิงนะในการดึง ดึงจากตัว X-frame นั่นแหละครับ ปกติเราจะเห็นเป็นมือดึงกัน เพราะว่ามือนี่เหมือนแรงมันหมดนะ หลักในการถูกต้อง กูรูเราบอกว่าใช้เป็นสลิงดีกว่าครับ ตรง X-frame มันจะมีตะขอเกี่ยวอยู่ กู้โดยทรัพย์ชุมทอง มายืนนี่พี่ยืนกับผมในร่มหน่อยมาเนี่ย เครื่องสตาร์ทติดแล้วนะฮะ ยังดีเลยที่ว่าเครื่องมันสตาร์ทติดอยู่ ปะอู้ นี่แหละครับสาเหตุที่มันลงนะผู้ชม นี่ขนาดรองไม้หมดแล้วนะ โอ้ แม่ ยากอยู่ครับกินยากอยู่ แม่โกเบก็หมดแท็กยืนแล้วนะอุ้ย หมดมะพร้าวไปหลายกิ่งอยู่ฮะหลายต้นอยู่ลำต้นนะฮะ ทั้งต้นตาลต้นมะพร้าว เมื่อวานก็มีพรรคพวกเข้ามาดู จะบอกว่ามัน สุดเกินไปไม่กล้าเสี่ยงฮะ กลัวมันลงแล้วจมเหมือนกัน ปะ จะเดินขึ้นจากหลุมมหาภัยนี่แหละครับ อ่าอย่างนี้ขึ้นแน่นอนฮะท่านผู้ชม เอา สุดๆไปเลยฮะเป็นกำลังใจให้คนทำงาน ปลอดภัยแล้วครับหนึ่งครับยังเหลือซานี่นะ เนี่ยครับซานี่ยกบูมอาร์มได้ฮะ หมุนไม่ได้ครับท่านผู้ชม สตาร์ทเครื่องติด กระจกบานข้างล่างนั้นแตกไปแล้วหนึ่งบาน เรียบร้อยนะฮะในคลิปนี้เดี๋ยวรับชมในคลิปหน้าครับกับการกู้ซานี่ ทางทีมงานบอกว่ายังไงวันนี้ก็ต้องเอาขึ้นให้ได้ ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมและก็ติดตาม ลากันเลยนะฮะไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย เอาขึ้นนานอยู่พอสมควรครับแต่ว่าเราเลือกเฉพาะช็อตที่ เด็ดๆเอามาฝากกัน แต่คลิปนี้ฮะโดนสดกันเลย ไม่ได้ตัดนะ เปิดคลิปมาก็ยังไม่ได้สวัสดีกันเลย เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับ อืมมันน่วมฮะมันน่วม ต้องระวังเหรอฮะ ไม่มีทางเข้าเลยไม่มีทางออกด้วย